ทำเอานักร้องดีว่าอย่างตู่นันทิดาแก้วบัวสายถึงกับร้องไห้โฮเลยเมื่อลูกสาวสุดที่รักเพลงชนม์ทิดาได้ทำเซอร์ไพรส์ให้ในวันเกิดนอกจากเพลงชนม์ทิดาจะแอบซุ่มไปเข้าห้องอัดร้องเพลงให้คุณแม่แล้ว ก็ยังจัดงานรวบรวมคนที่คุณแม่รักมากไว้ในงานวันเกิดให้อีก แถมยังมีอีกหนึ่งช็อตเซอร์ไพรส์ที่อนุทินชาญวีรกุล คุณพ่อของเป๊กเสรณีแฟนลูกสาว มาเล่นเปียโนเพลง Happy Birthday ให้สองครอบครัวก็คือสนิทกันมาก โดยเพลงชนม์ทิดาได้โพสต์มวลที่น่ารักอบอุ่น เป็นกันเองครั้งนี้ ลงอินสตาแกรมหลายโพสต์ติดๆกันและหนึ่งในแคปชั่นที่เขียนไว้ว่า Mission Accomplished An endless surprise birthday for mommy and evening surrounded love was indeed เซอร์ไพรส์นี้เกิดขึ้นได้เพราะสิ่งสิ่งเดียวนั่นคือ ความรักที่ทุกๆหัวใจมีให้กับ mommy ดีใจมากๆๆที่พี่ๆในทีเดฟมิลี่มา พี่ๆมาจากหลากหลายจังหวัดมากๆ ต่อให้ไกลแค่ไหนก็ยัดงอมา ไหนจากครอบครัวเพื่อนๆและคนที่ mommy รักอีก และยังมีคุณลุงเต้ยที่ตีรถมาจากกทมและตีรถกลับตอนดึกหลังงานเลิก Couldn't have done it without love. Thank you P Sony Ocean Vertical Rancho CHAINVES Star for making all my dreams come into a reality พี่สนเนรมิตให้ทุกอย่างจริงๆ ขอบคุณอาหนุ่มพี่ตั้มพี่โอ๊ตทีมงานคุณภาพที่ทำให้ของขวัญชิ้นนี้เกิดขึ้น